สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องก็เจอกับเรื่องงานเหมือนเดิมนะคะ ยายเทพก็มีงานของลูกค้า VIP เช่นเคยนะคะลูกค้าอาจารย์คนสวยนะคะเอา ชุดมาเปลี่ยนซิปนะคะน้อง ให้ลูกน้องเอามาเนาะ ตัวแกไม่ได้มาเองนะคะเป็นซิปซ่อนซิปหลังชุดแสกนะคะ พอดีอีตัวที่ดึงมันหลุดเนาะมันหลุดแล้วก็ จะต้องซ่อมแซมแก้ไขเนาะค่ะเพราะว่าซิปซ่อนถ้ามาหายายเทพนี่เปลี่ยนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนซิปนะคะก็ต้องจัดการให้เนาะ ทีนี้ยายเทพก็ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่า เขาต้องการด่วนๆเนาะค่ะก็เลย คิดไปคิดมาอ้าวถ่ายก็ได้ปะอะไร <laughs> ถ่ายสักหน่อยถ่ายสักหน่อยเพิ่นว่าเนาะค่ะตอนแรกว่าจะไปถ่ายก็เริ่มเลาะไปแล้วเนาะค่ะเริ่มเลาะไปแล้วเราก็เริ่มเลาะจากสาบเนาะค่ะสาบแล้วก็ เส้นซิปเลาะตรงไหนก็ได้เลาะยังไงก็ได้ให้ซิปหลุดออกมาเนาะค่ะ ยายเทพก็ทำแบบเร่งด่วนทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ด้านบนเนาะด้านบนก็จะ เย็บ กลับ เย็บกลับตรงหัวซิปนะคะตรงปลายคอหลังนะจ๊ะชุดแสกคำว่าชุดแสกนี่จะต้องเป็น ซิปหลังซะส่วนใหญ่เนาะจ๊ะ ก็แค่ออกมาให้หลุดออกมาเลยเนาะให้หลุดออกมาเลยค่ะเนี่ยด้วยความระมัดระวังเนาะค่ะจะกระตุกหรือว่าจะใช้คมของที่เลาะหรือกรรไกรเล็กก็ได้นะคะขีบนะคะ ถ้าไม่อยากจะกระตุกก็ใช้ ปลายคมเขากระเฉาะได้ไปเลยเนาะจ๊ะ ค่ะเลาะยังไงก็ได้ให้หลุดออกมาเลยเนาะ ค่ะเพราะว่า เขาหลุดไม่ได้เนาะเขาหลุดไม่ได้เขาต้องการซิปใหม่ ก็ต้องเปลี่ยนให้เนาะค่ะเลาะออกมาเลยให้หลุดออกมาเลย ทั้งสองข้างเลยเนาะค่ะซิปก็จะยาวประมาณ24นิ้ว มี22 24นะคะซิปยาว10นิ้วก็คือ สั้นจาก ถ้าสำหรับคนที่ใส่ซิปแบบว่าไม่เอาลึกมากเนาะค่ะเอาแค่ ครึ่งหลังนะคะก็จะใช้10นิ้วแต่อันนี้ใช้ถึง สะโพกเลยนะคะก็จะใช้ประมาณ22นิ้ว24นิ้วแล้วแต่ความสูงของคนนะคะ บางคนตัวสูงก็ต้องใช้24นิ้ว ถึงสะโพกพอดีนะคะถึงก้นพอดี เลาะเสร็จแล้วเราก็เล็มเศษดงเศษด้ายออกให้เรียบร้อยเนาะค่ะก่อนที่จะ เอาเส้นใหม่เข้าไป บางคนถือมาแล้วบอกว่าจะทำเองไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเนาะค่ะก็เริ่มต้นจากต้องเอาของเก่าออกไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าไม่เอาของเก่าออกก็ใส่เข้าไปไม่ได้เนาะ ต้องเลาะออกให้หมดก่อน ออกทั้งเส้นเลยเนาะค่ะแล้วก็ ค่อยเอาเส้นใหม่ใส่เข้าไป วิธีการจับซิปเข้าทำยังไงถึงจะไม่งงหรือว่าสับสนเนาะค่ะตอนแรก ยายเทพก็จะงงเหมือนกันว่าเข้ายังไงวะจะจับตรงชิ้นไหนกับชิ้นไหนเนาะค่ะเพราะว่า เขาจะเหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็จับ รูดซิปขึ้นมาแล้วก็จับใส่เลยจับใส่แบบว่า เอาผ้าตัวเสื้อมาทาบแล้วก็ จับไว้แน่นๆเลยเนาะค่ะอันนี้คือยายเทพเป็น จัดการเลยเนาะค่ะจับไว้ให้แน่นๆห้ามหลงเนาะค่ะเราก็ พอได้แล้วเราก็ได้ทิศได้ทางแล้วเราก็ เริ่มเนาเนาะเริ่มเนาไปตาม ร่องรอยเดิมของเขา แล้วก็วิธีการเนาเนาะค่ะเราจะขึง ซิปให้ตึงเนาะค่ะเทคนิคในการไม่ทำให้ ซิปแอนหรือว่าผ้าตึงเกินไปพอผ้าตึงซิป ไม่ตึงเนาะถ้าซิปไม่ตึงมันจะทำให้เวลาทำเสร็จแล้วมันจะเด้งเนาะค่ะซิปจะเด้จะเด้งจะคดจะเคี้ยวไปเนาะค่ะเราต้องผ่อนผ้าเนาะค่ะวิธีการเนาซิปหรือว่าติดซิปเราต้องผ่อนผ้าแล้วทำซิปให้ตึงเนาะค่ะทำซิปให้ตึงผ้าจะหย่อนๆหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเราไปเย็บอะ ซิปจะต้องถูกตีนผีจากดันเนาะค่ะดันทีนี้ผ้านะให้เขามีความ ไม่ให้ตึงให้เขาหย่อนๆแล้วเขาก็จะออกมาแล้วจะสวยเนาะค่ะจะไม่มี ความแอ่นหรือว่าความอะไร ของซิปเนาะค่ะบางที เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันแอ่นอย่างนี้เนาะค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ยายเทพทำก็ ปัญหานี้จะเกิดเนาะค่ะเกิดบ่อยมากแล้วก็เกิดบ่อยๆเกิด ทุกครั้งด้วยเนาะค่ะทีนี้ก็ต้องเรียนรู้ใหม่บางทีเห็นแม่น้องเนยเขาใส่ทำไมเขาใส่ทีเดียวเขาได้เลยเนาะ เขาใส่ครั้งเดียวรวดเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้เนาด้วยเขาก็ ทำไมแม่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางทีก็ชมเขาแล้วนะเขาก็บอกว่า มันฟุกไม่ได้แม่นหรอกมันฟุกเขาก็ว่าอย่างงี้เนาะ ทีนี้เขาก็เลยเรียนรู้จากเขาเนาะค่ะว่า เราต้องเนาแบบนี้แบบนี้เนาะค่ะ ก็ทำงานอยู่ด้วยกันก็เรียนรู้ไปด้วยเนาะเพราะเขารู้มากกว่าเราเป็น ผู้รู้น้อยก็ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า ตามตำราเนาะความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะศึกษาไปเรื่อยๆ ค่ะเราก็ มาลองทำดูโอ้มันได้ผลจริงๆนะคะเราต้องผ่อนผ้า คำว่าผ่อนผ้า ก็คือเราทำให้มันหย่อนๆเนาะค่ะเราไม่ให้ตึงเราจะให้ซิปนะเป็นฝ่ายตึงมากกว่าเนาะค่ะ แต่ถ้าผ้าตึงซิปหย่อนนี่นั่นน่ะคือตัวปัญหาเนาะค่ะ เราจะเนาไปด้วยการ วางผ้าสบายๆแต่เราจะใช้นิ้วกดที่ซิปให้ซิปแบบว่า ให้ ซิปตึงแล้วทีนี้ซิปกับผ้าเขาก็ต้องไปด้วยกันเนาะค่ะแต่ ความ ยืดหยุ่นของเขามันจะลงตัวนะคะ ก็เนาเสร็จแล้วข้างหนึ่งส่วนข้างที่สองทำยังไงเนาะค่ะทำยังไงมันจะได้ไม่บิดบางทีเราหยิบผิด มันจะมีเจอบ่อยๆเนาะค่ะหยิบผิดทิศผิดทางเนาะค่ะซิปจะบิด เราก็รูดขึ้นไปก่อนเนาะค่ะรูดขึ้นก่อนแล้วก็ เอาผ้าตัวเสื้อมาประกบแล้วก็จับไว้แน่นๆเหมือนเดิมเนาะค่ะจับไว้แน่นๆเหมือนเดิมหรือเอาเข็มหมุดกัดไว้ มันจะได้ไม่บิดแล้วก็ผิดทางเนาะค่ะ เพราะว่าซิปซ่อนเขาหน้าตาเขาจะเหมือนกันสองข้างเนาะค่ะซิปธรรมดาก็เหมือนกันสองข้างแต่ว่าลักษณะการใส่มันใส่คนละแบบเนาะค่ะ ค่ะตรง ต่อเอวเนาะค่ะต่อเอว ก็จะมีรอยต่อระหว่างตัวเสื้อกับกระโปรงนะคะเราก็ใช้ ดินสอติ๊กเอาไว้เนาะค่ะรอยต่อ หมายเหตุเอาไว้ สองข้างจะได้ตรงกันนะคะระหว่างชิ้นซ้ายกับชิ้นขวา ค่ะเพราะว่าเป็นซิปหลัง ก็จะอยู่ตรงกลางหลังเนาะค่ะแล้วก็ สองข้างสองชิ้นเนาะค่ะสองข้างสองชิ้นก็ต้องตรงกัน หรือถ้าไม่ตรงก็เยื้องได้นิดหน่อยไม่เป็นไรพอให้ไม่น่าเกลียดเนาะค่ะแต่ถ้าเยื้องเยอะ มันก็จะดูไม่งามเนาะเราก็ต้องพยายามให้มันออกมาแล้ว ตรงกันหรือ เยื้องนิดนิดนิดนะคะแต่อยากให้ตรงกันมากกว่าเนาะค่ะ นะคะเราก็หมายเหตุเอาไว้ ทีนี้เราก็จับอีกชิ้นหนึ่งมาใส่เลยนะคะมาทาบเอาไว้นะคะเป็นแนวทาง ถ้าเอาไว้เป็นแนวทางเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะรับรองไม่ออกมาแล้วไม่พลาดแน่นอนนะคะ ออกมาแล้วไม่พลาดแน่นอนทั้งทิศทางแล้วก็ ตรงจุดเอวเนาะค่ะสละเวลานิดนึงเนาะค่ะแล้วก็งานออกมาสวยมันก็จะลงตัวพอดีนะจ๊ะ บางทีขี้เกียจ บางทีขี้เกียจทำตรงจุดนี้นะคะขี้เกียจล็อกเอาไว้ก็เนาไปเลยตาม สบายเงี้ยบางทีบางครั้งมันก็เยื้องเยอะนะคะเยื้องเยอะก็ไม่โอเค ก็ต้องจัดการหาวิธีทำหา เทคนิคในการ ทำที่จะทำให้ออก งานออกมาแล้วสวยนะคะพูดรวบรัดตัดตอนก็จะ <laughs> ลิ้นพันกันเนาะค่ะค่ะแล้วเราก็มาเริ่มเนานะคะพอเราล็อก จุดสำคัญเอาไว้แล้วเราก็มาเริ่มเนากันเลยเนาะเราก็เนาจาก ด้าน บนเช่นเดิมนะคะเราก็จะเอาตรงปลายซิปนะคะให้อยู่ตรง แนว ของ ชิ้นหลบคอนะคะและให้อยู่ในแนวพอดีพอดีกันทั้งสองข้างนะคะ นี่เขาก็จะ อยู่ระหว่าง เหนือตัวล็อกซิปขึ้นไปนะคะนิดนึงนะคะเวลารูดซิปขึ้นมาเขาก็จะลงตัวพอดี ให้สังเกตดีๆนะคะเขาจะมีตัวล็อกเขาอยู่ เราก็เริ่มเนาได้เลยนะคะเราจับให้ได้ที่ได้ทางแล้วเราก็เนาได้เลย ก็เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมที่จะผ่อนผ้านะคะผ่อนผ้าแล้วก็ตึงด้วยซิปเนาะ ตึงซิปแล้วก็ผ่อนผ้า เราขึงไปเลยขึงให้ตึงๆไปเลยแต่ผ้าเราจะทำให้หย่อนๆหน่อยคำว่าผ่อนผ้าไม่ใช่ว่า <laughs> ซื้อเงินผ่อนหรือว่าผ่อนอะไรเนาะค่ะก็คือความหมายก็คือให้ผ้าเนี่ยหย่อนๆนะคะให้ผ้าหย่อนๆอยู่ในท่าสบายๆหย่อนก็ต้องหย่อนให้สม่ำเสมอนะคะถ้าเราหย่อนเป็นจุดๆมันก็จะทำให้ย่นเป็นจุดๆนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งย่นอีกส่วนหนึ่งตึงอย่างนี้มันก็ไม่ balance กันเนาะ เราก็ต้องให้เขา ไปใน ทางที่สม่ำเสมอกันนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดนะคะ ผ่อนผ้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุด เนาด้วยด้ายเนานะคะมันจะได้ดึงออกง่ายค่ะเนาไปเรื่อยๆเลยจนเสร็จเลยนะคะ เนาไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะจ๊ะ ทั้งสองข้างจะต้องเหมือนกันเนาะค่ะ บางทีมันก็ไม่เหมือนแต่ก็อย่าให้มันต่างกันเยอะนะคะให้มันพอแบบ นิดๆหน่อยๆพอนะคะ ค่ะก็จะถึงตรงที่ต่อเอวแล้วนะคะต่อเอวก็จะ ต้องระวังในจุด ที่ มาร์กเอาไว้เนาะที่ทำหมายเหตุเอาไว้เขาจะได้ ลงตัวตรงกัน ค่ะให้เราก็ขีดดินสอขีดไปทั้งล่างทั้งบนนะคะมันก็จะได้มองเห็น ค่ะขีดเบาๆ แค่ให้พอมองออกเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็ถอดเข็มหมุดออก ค่ะตัวผ้าก็จะได้แบะออกมาเราก็จะได้เนาได้สะดวกนะคะ ตอนแรกเรากัดไว้เรากัดแบบ ทบไปเลยเนาะทบผ้าตามรอยเขาตามรอยเย็บเขาเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็ พยายามให้มัน อยู่ใน จุดที่เรากำหนดเอาไว้เนาะค่ะมันจะได้ลงตัวสวยงามนะคะเสร็จจากนั้นเราก็ตึงซิปเหมือนเดิมแล้วก็ผ่อนผ้า ให้เขาหย่อนๆนิดนึงเนาะจ้ะ ก็อย่าหย่อนเยอะนะคะหย่อนนิดหน่อยพอให้ ให้เขาไม่ตึง ถ้าเขาตึงแล้วเขาจะเป็นปัญหาตอนเราทำสำเร็จนะคะ มันจะแอ่นเนาะค่ะ สังเกตไหมเวลาบางคนใส่ ซิปเสื้อหลังน่ะ ใส่เสื้อซิปหลัง ใส่ซิปเสื้อหลังว่าซั่นว่า ใส่เสื้อซิปหลัง ใส่อะไรซิปหลังอย่างนี้เนาะ เป็นชุดแสกชุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเด้งไปเด้งมานั่นนะคือปัญหาคือตรงนี้เนาะค่ะ บางคนไม่รู้ก็ มาถามเอามาให้ดูว่าทำไมมันใส่แล้วมันเด้งไปเด้งมามันไม่สวยไม่แนบเนาะค่ะ ก็เพราะจุดนี้แหละเป็นปัญหาเนาะ ปัญหานิดเดียวแต่ถ้าเราหาไม่เจอมันก็แก้ไม่ถูกเนาะค่ะ มันก็จะ ทำให้งานเราออกมาไม่สวยนะคะ เราก็ต้อง ให้รู้จุดรู้ ที่มาที่ไปของเขาเนาะค่ะ เนี่ยเราเนาเสร็จแล้วแล้วเราก็ลองรูดแล้วก็เช็คดูนะคะว่า เขาจะ สวยงามขนาดไหนเนาะค่ะ ก็มา รูดเช็คดูบางทีบางครั้งก็จะมี บางทีบางครั้งก็จะมี รูดแล้วจะติดได้เนานะคะ บางทีเราเนาชิดเกินไปซิปก็จะรูดไม่ขึ้นนะคะ ถ้าซิปรูดไม่ขึ้นก็ไปเช็คดูที่ฟันซิปไปติดอะไรหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เนี่ยถ้าเขาไม่ตรงก็จัดการให้เขาตรงซะ แต่ถ้าเขาตรงแล้วก็ จัดการขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ เป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้งานออกมาเนียบสวยเนาะ งานออกมาเนียบแล้วก็สวยถูกใจคนใส่เนาะค่ะ คนทำก็ ภูมิใจนะคะ ทำงานแล้วได้รับคำชมหรือลูกค้าชื่นใจอย่างงี้เนาะ เราก็พลอย เรียกอะไรใจฟูไปด้วยนะคะ ใจฟูไปด้วย นี่ก็ หลังจากที่เราเนาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามา ให้ชมนะคะว่าเขาจะ เป็นลักษณะของชุดแสกนะคะ ชุดแสก ก็จะประมาณนี้นะคะ ยายเทพก็เอามาโชว์ให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปเย็บเราก็ ให้ชมก่อน เตรียมจักรและได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าจักร เย็บได้เลยเนาะ บัดนี้พี่น้อง ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ บางทีบางครั้งก็ อาจจะไม่ได้ให้เห็นอะไรเยอะแยะนะคะ ก็บางทีก็ จอแต่งานเนาะค่ะ หน้าตาก็ไม่ให้เห็นในบางทีอ่ะ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ว่าจังหวะไหนมันได้มันไม่ได้เนาะค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มใส่ตีนผีเตรียมตีนผีไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ตีนผีสำหรับเย็บซิป หลังจากนั้นเราก็เย็บได้เลยเนาะ เราจะเริ่มซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้แล้วแต่เรา ค่ะได้ทั้งสองฝั่ง เพราะว่าตีนผีเขามีสองแสกเนาะค่ะ เราจะเอาซ้ายเข้าก็ได้ เอาขวาเข้าก็ได้เนาะค่ะ เขาก็จะมีตัวจองงอยตรงกลางเนาะค่ะแล้วเขาก็จะวิ่งดันกับ ริมซิปไปเลยเนาะ เขาก็จะไปของเขาเองเลยโดยอัตโนมัติเราก็แค่ประคองทั้งหน้าทั้งหลังเนาะค่ะ ถ้ามันเนิดๆผ้าบางชนิดมันจะฝืดนะคะเราก็ใช้มือดัน มือดึงนะคะมือดึงด้านหลังนะคะ เนี่ยเหยียบปืดๆไปได้เลยนะคะพอเราเนาเสร็จแล้วมันก็จะง่ายนะคะง่ายในการเย็บ เหยียบไปให้สุดเลยนะคะไปจนสุดซิปแล้วเราก็ย้ำ ค่ะทีนี้ตรงรอยเย็บมันก็จะลงเส้นเดิมเขาพอดีที่เราเลาะออกก็จะเป็นรอยเนาะค่ะ นะคะแล้วก็มาย้ำไว้ เพราะว่ามันสุดซิปแค่ตรงนี้เราก็ล็อกเย็บย้ำไว้ตรงนี้ ยับจึ๊กจึ๊กจึ๊ก 2-3 ทีนะคะ จะได้แข็งแรง เสร็จแล้วเราก็เย็บอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันเลยแล้วก็ประคองเหมือนกันเนาะค่ะ ถ้าเราไม่ถนัดอีกฝั่งหนึ่งเราก็เย็บอีกฝั่งขึ้นไปเลยก็ได้ นะคะแล้วแต่สะดวกนะคะจะเอาข้างบนลงมาข้างล่างหรือจะเอาข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้เหมือนกันเนาะค่ะได้หมด ค่ะได้หมดได้หมด ก็เย็บเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปเนาะค่ะข้าง อีกข้างหนึ่งเราเอาข้างล่างขึ้นไปอีกข้างหนึ่งเราเริ่มจากข้างบนลงมา แล้วแต่ถนัดนะคะจะเอาข้างในขึ้นก็ได้ข้างในเข้าก่อนก็ได้ได้หมด เราก็เย็บไปเลย เย็บปืดๆไปเลยนะคะ ไปถึงตรงต่อเราก็ค่อยระวังระวังแล้วก็ประคองประคองหน่อย ค่ะ เนี่ยถ้าเราเนาดีๆเนาะค่ะถ้าเราเนาดีแล้ว นี่เขาก็จะไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ติดไม่ขัด หลังจากนั้นเราก็จะเลาะแต่ด้ายเนาอย่างเดียวเพราะว่าด้ายเนาเราก็ จะไม่ทนเนาะเราก็ ดึงออกแบบง่ายๆเลยเนาะค่ะ ดึงเขาก็ขาด ด้ายเนาบางคนไม่รู้จักด้ายเนาก็จะถามว่าเอา ได้อย่างอื่นเนาไม่ได้เหรอหรือทำไมต้องใช้ด้ายเนาด้ายเนา ทำไมต้องใช้ให้มันยุบยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันต้องมีนะคะมันต้องใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ใช้ด้ายธรรมดาแต่ด้ายธรรมดามันจะแพงกว่าไงเขาก็เลยนิยมใช้ด้ายเนา เพราะว่าด้ายเนาถูกกว่าเนาะค่ะแล้วก็ดึงออกง่ายได้ด้วย เย็บเสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะคะเนี่ยเห็นไหมตรงกันเป๊ะเลยตรงกันเป๊ะเลยนะคะ ตรงกันเป๊ะเลยโอ้ถือว่าฟุกนะคะอันนี้ก็คือลายผ้านะคะตรงขีด ตอนแรกยายเทพก็นึกว่ายายเทพทำ ไปเลอะเขาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นลายริ้วของลาย ริ้วของลายทีนี้เราก็มาเช็คดูนะคะเย็บเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูว่า มันโอเคทุกจุดไหมตลอดแนว ตลอดเส้นซิปนะคะสวยไหมนะคะ ค่ะถ้าลงตัวแล้วเราก็จัดการขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ เนี่ยข้างบนก็เช็คด้วยนะคะข้างบนก็เช็คด้วยว่าเขา ตรงกันไหมเนาะค่ะเวลารูดซิปไปเสร็จแล้ว ค่ะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตีนผีนะคะ เพราะว่า ตีนผีตัวนี้จะเย็บซิปได้อย่างเดียวนะคะ เฉพาะเลยนะคะ จะเย็บเฉพาะซิปเนาะ เย็บซิปเสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนออกเป็น ตีนผีเดียวก่อนนะคะ ตีนผีข้างเดียว แล้วก็ใส่ตีนผี ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ตีนผีให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ล็อกตรงข้างล่างนะคะ เย็บล็อกตรงข้างล่างตรง ตูดซิปนะคะ ตรงที่ขาดบ่อยๆนั่นแหละนะคะ น้องพยาบาลจะเอามาเย็บบ่อยๆ เพราะว่าเราต้องเลาะลงให้มีรูเพื่อ ตัวหัวซิปจะได้รูดได้นะคะตั้งแต่ตอนขั้นตอนเย็บซิปเริ่มแรกนะคะ ทีนี้เราก็มาเย็บซ้ำ ด้วยการใช้ตีนผีเดียวนะคะ เพื่อ เราเย็บขึ้นไปมัน จะไปชนกับตรงที่เราเย็บล็อกสุดซิปพอดีเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะไปเกยกันตรงนั้น แต่ว่าคำว่าเกยกันก็คือ ต้องลงในแนวเดียวกันเนาะ ใน ให้เส้นให้ตรงนะคะ ไม่ตรงก็ให้เยื้องนิดนึงได้ค่ะ จะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ นะคะ ทำไมเขามีไว้ทำไมตีนผีเดียวนะคะ ก็เพื่อ เวลา เย็บอะไรที่ต้องการให้ชิดนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลย เสร็จจากนั้นเราก็ลองรูดดูนี่ค่ะ ถ้าเรารูดลงมาเขาก็จะมาเจอตรงที่เราย้ำเมื่อกี้ ค่ะ เขาก็จะ สุดตรงนี้พอดีนะคะ สุดตรงนี้พอดี นะแล้วก็เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีเย็บธรรมดาเนาะค่ะ เวลาใส่ซิปซ่อนก็จะใช้ตีนผีอยู่3อย่างเนาะค่ะ ก็กลับมาใช้ตีนผีธรรมดาปกติ เราก็ใช้ตีนผี เย็บธรรมดาทั่วไปเนาะค่ะ ก็ จัดการให้ได้เข้าไปอยู่ในร่องนะคะ มันจะได้เวลาเราเย็บมันจะได้ ไม่หลุดเนาะ อะไรไม่หลุดได้ไม่หลุดจากเข็ม บางทีตัวดีด ข้างบนเนาะค่ะ เขาเวลาเย็บไปมันดีดออกแล้ว ได้ก็จะเด้งออกจากรูเข็มก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาร้อยใหม่เนาะค่ะ เนี่ยเราก็เย็บย้ำ เส้น ปีกซิปเนาะค่ะ ติดกับ ตัวผ้า ตัวเสื้อเนาะ มาถึงตรงนี้เราก็รูดซิปให้ผ่านก่อน ต้องปักเข็มไว้นะคะ แล้วก็เดินไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เดินเส้นไปเลย มาแบบด่วนๆ เราก็ทำให้แบบด่วนๆเนาะค่ะ อยากได้ไวก็จัดให้เนาะค่ะ ตอนแรกบอกว่าสัก 3-4 วันได้ไหม น้องบอกว่าพรุ่งนี้ได้ไหมวะสัน <laughs> พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้วะสันว่าเนาะค่ะ ก็เลยรีบจัดการให้เลย ทั้งสองข้างเย็บเหมือนกันเลยเนาะค่ะ ทั้งสองข้างเย็บเหมือนกัน ค่ะจะเอาข้างบนลงข้างล่างจะเอาข้างล่างขึ้นข้างบนได้หมด เย็บทางไหนก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดการด้านบนนะคะ ด้านบนตรงคอหลังเนาะ ด้านบนตรงคอหลัง ค่ะเราก็เย็บหลบ สาบคอเนาะค่ะที่เราเลาะออกมา เย็บตัดกับตัวซิปไปเลย เย็บตัดตัวซิปไปเลยทีนี้เราก็จะได้สำเร็จในจุดนี้เนาะค่ะจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้ว ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างเย็บเหมือนกันเนาะค่ะเย็บสองข้าง แล้วก็เช็คให้พอดีกันเนาะค่ะ ตรงหัวซิปตรงคอหลัง ค่ะเราก็ เย็บติดกับสาบเพื่อหลบคอ เพราะว่าขั้นตอนการใส่ซิปจะอยู่ขั้นตอนแรกๆเลยเนาะค่ะระหว่างคอกับ การใส่ซิป ก็แล้วแต่นะคะบางคนก็หลบสาบก่อนแล้วค่อยมาใส่ซิป ส่วนวิธีนี้ก็คือใส่ซิปก่อนแล้วค่อยมาหลบสาบนะก็จะเย็บตัดแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็จะพับตลบเก็บมุมลงไปนะคะ แล้วก็เย็บทับข้างนอกได้เลยนะคะ เพราะว่าของเขาเขาเย็บหลบสาบมาแต่เรา ไม่เข้าไปเย็บข้างในเนาะค่ะพอเราเย็บข้างนอกเลย ได้เพราะว่าเป็นงานแก้ไข นี่เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วข้างหนึ่ง ทั้งสองข้างก็ทำเหมือนกันเลยเนาะค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็พับลงมา พับลงมาแบบนี้แล้วก็เย็บนะคะ สองข้างให้เหมือนกันเย็บสองข้างให้เหมือนกันเนาะค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเย็บสองข้างเสร็จแล้วก็ ให้เท่าๆกันเนาะค่ะสองข้างก็ต้องถึงไหนก็ให้เท่ากัน ย้ำไว้เล็กน้อยนะคะไม่ต้องย้ำเยอะเพราะว่ามุมนี้ไม่เป็นไร ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เนี่ยเราก็เช็คดูเขาออกมาเขาก็จะเท่ากัน ตรงนี้ก็ตรงกันนะคะ ตรงนี้ก็ตรงกันเสร็จจากนี้เราก็จะนำไปรีดนะคะนำไปรีดเพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้น เพื่อความสวยงามนะคะ รีดเสร็จแล้วก็เตรียมให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ ให้ยายเทพเสมอเลยเนาะค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขภาพดีมีความสุขทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ